ถึงแจ้งเวลาใหม่มาเป็นบ่ายโมงนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีสวนชมน้องเฌอร์ลินทักทายพี่สมชายด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ท่านใดพร้อมนะครับเอาไม้ลงสนามให้ถูกรุ่นนะครับ
พี่อันนี้มันเป็นยังไงบ้างทำไมมันถึงมีรากทอง
ให้ถูกรุ่นนะ
อ๋อนี่เป็นงานประดิษฐ์ครับ
แบบนี้ งานประดิษฐ์
งานประดิษฐ์ครับ
ขอแจ้งรายชื่อผู้
อ๋อ
<laughs> เป็นการ
การ
สนับสนุนงานในวันนี้นะครับ
ต่อรากครับ
อ๋ออันนี้ก็คือการต่อรากขึ้นมา
ท่านแรกคือพี่สมศักดิ์บางปะอินนะครับช่วยสนับสนุน
ใช่ครับผม
ใช้รากอะไรในการต่อครับพี่เป็นแบบเนี้ย
5,000 บาทนะครับ
ตัวนี้จะเป็นญี่ปุ่นฮอลแลนด์ครับ
ก็ adenium พี่กุยนะครับสวนชวนชมพี่กุย 5,000
รากญี่ปุ่นฮอลแลนด์
ครับผม
บาทนะครับ
อืมครับพี่
เป็นรากทอง
สวนพี่บอลพนัสนะครับสวน
เราต่อเสร็จแล้วก็จะ
บอลพนัสซุ้มไม้งาม 5,000 บาท
ครับ
ตัด
นะครับ
ตัดอีกรอบหนึ่ง
พี่ออสสิงห์บุรีนะครับน้องเป้
ไปสร้างรากตะขาบ
เพื่อสร้างรากตะขาบ
สุพรรณชวนชมซิ่ง
ครับผม
โอ้โหรากรอบด้วยนะพี่สวยมากเลย
10,000 บาทนะครับ น้องปอนว่างๆฟาร์มนะครับ 2,000 บาทนะครับ
อันนี้จะเป็นต้นที่เป็นโซโคใช่ไหมใช่โซโค
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้เป็น ลูกผสม
ลูกผสมมา
ตัวนี้เป็นอาราเล่ วังก้ามใหญ่
กลุ่มอะไรนะไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวก่อนอ่านดู
อ๋อ อุ้ม
เฮียทวีสุขนะครับ 10,000 บาทนะครับ
พี่ ชวนชมเป็นไม้ที่
พี่ป่ามัน
สามารถเล่นได้หลายแบบหลายสไตล์มากเลยนะ
5,500 บาทนะครับพี่ตั้มกทม
ในการทำประดิษฐ์ขึ้นมา
3,000 บาท ไม่ประสงค์ออกนาม 5,000 บาทนะครับ
สร้างขึ้นมาเพื่อให้ มีความแตกต่าง นะครับมีความแตกต่าง
คุณเอกนะครับ 2,000 บาทนะครับ
ออกจากเดิมแล้วพี่เนาะ
ครับผม
มันมีเสน่ห์มากเลยนะ
สวน PS adenium นครปฐม
อืม
ถ้าเรารอธรรมชาติใช่ไหมครับ
นะครับ
ครับ
2,000 บาทนะครับ
ฟอร์มไม้เราจะไม่สามารถเลือกได้
คุณ
อ่า
อ่า อันนี้เป็นการที่เรา
เนาะ
ผมอ่านออกคำสุดท้ายว่าแม็กนะครับ 2,000
เลือกฟอร์มไม้มาเข้ากับรากทอง
เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะครับพี่
บาทสวนชวนชมมงคลนะครับ 2,000 บาทพี่นกสุพรรณบุรี 2,000 บาทนะครับพี่หน่อยการบินนะครับ
อันนี้อายุกี่ปีพี่ถ้ามาสไตล์เนี่ยแล้ว
สนับสนุนน้ำเป๊ปซี่เครื่องดื่มอาหาร
รวมๆ 3 เดือน6 เดือน
น้ำปลาหวานมะ
ต้นนี
ม่วงนะครับ
ครับ
้
พี่หมูเมืองลบนะครับสนับสนุนเรื่องน้ำดื่ม
10 เดือน 11 เดือนครับประมาณ 11เดือน
อ๋อจะปีหนึ่งแล้ว
นะครับแล้วก็น้องตาลวิษณุนะครับสนับสนุนเฉาก๊วยนะครับ
จะปีละ
จะ1 ปีแล้วนะครับโอ
200 แก้วนะครับชวนชม้สายเหนือนะครับ 4,000 บาท
สวยจริงๆนะครับ
ชวนชมเคียงนะครับ สวนโดนัทนะครับน้อง
มีราคาไหมพี่ต้นนี้
ต้นนี้ยังไม่ได้เปิดครับ
คุณหนุ่มนะครับเพชร
ยังไม่เปิด
<laughs> ครับผม
มะม่วงหิมพานต์
ถ้าเกิดว่าลองทักมาคุยดู
พี่เอ๊ะนะครับพี่ช่างเอ๊ะนะครับขนมไทยพี่ฉลองขนมปังกรอบน้ำตาลนะครับ
นะครับเผื่อใจอ่อนนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะพี่
กลุ่ม
ตอนนี้ยังไม่เปิด พี่จะสังเกตเห็นว่า
ธนบุรีนะครับ adenium 2,000 บาทนะครับเนี่ยคือรายชื่อผู้สนับสนุน
ใบทำไมมันจะชี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
การประกวดในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ
ตอนนี้
ครับ
ใครพร้อมแล้วนะครับใครพร้อมแล้ว
ให้จิ๊บไว้ครับให้จิ๊บไว้
ให้จิบไว้ด้วย
เอาไม้ลง
ครับ
เพราะว่า
ได้เลยนะ
จะ
จะดึงชั้นกิ่งออก
ครับลงตามรุ่น
ใช่ใช่จะ
มาใช่ไหม
ที่กำหนดนะครับ
ทำทรงพุ่มแล้วครับ
ใครมา
อ๋อจะทำดึงออกมาแล้วก็ค่อยทด
ที่กำลังแต่งตัวอยู่นะครับ
ครับผม
ทำพุ่มอีกรอบนึง
เดี๋ยวอีกประมาณไม่เกิน
ครับ
อ๋อ
1 ชั่วโมงนะครับประมาณบ่ายโมงนะครับจะปิดรับสมัครนะครับและกรรมการก็จะลงตัดสินนะครับ
อืม สมบูรณ์มากเลยนะไม้อะเนาะ
ครับผม
<laughs> ดูแลอย่างดีเลย
ลอยลอยนิดลอยลอยนิด
ลอยๆนิด
ครับผม
แต่ก็ยกมานะครับวันนี้งานลพบุรีนะครับพี่ๆฝากติดตามเจ้าตัวนี้ไว้ด้วยนะครับรากต่อรากทองนะครับเป็นไทโซโคนะพี่เนาะลงรุ่นไทโซโควันนี้
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ